ฉันรักงานของฉัน ฉันนั่งได้ทั้งวันเลย แถมได้เรียนรู้วิธีต่อสู้ด้วย ฉันคือนินจาเต่า สวัสดี ฉันมาเก็บตัวอย่างเพื่อไปตรวจ ก่อนอื่นฉันขอดูก่อนว่าอะไรอยู่ในกล่อง ไม่ เราไม่ต้องการหมอ ออกไปได้แล้ว ฉันต้องการตรวจร่างกาย และถ้าเธอไม่ปล่อยให้ฉันเข้าไปในคุก งั้นฉันต้องตรวจเธอด้วยที่ส่วนก้น ถอดกางเกงสิ รู้อะไรไหม ไปตรวจนักโทษดีกว่า เขาดูป่วยๆ
Could you please?
เขาอยู่นี่ไงหมอ ตรวจเขาได้เลย อะไรนะ เออ ใช่เลย ฉันปวดท้องมาก ฉันว่าเขาป่วยมากๆ ฉันไม่รบกวนพวกเธอดีกว่า มันเป็นเรื่องส่วนตัว ดูสิแอนดี้ ฉันเอาสัตว์เลี้ยงมาให้เธอแล้ว หวังว่าฉันไม่เอามาผิดนะ ไง ไม่ใช่สิ่งที่เธออยากได้เหรอ อะไรกัน ไม่ใช่ นี่มันแมว เพื่อนของฉันคือ โอเค ฉันสับสนนิดหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันมาอีก ฮัชิวดีเลย แต่เธอไปดีกว่าตอนนี้เออ ฉันแพ้แมวฮัชิวไม่ต้องห่วง ฉันมีสริงกับยาด้วย จะฉีดมันให้นาย ก็ไม่เป็นภูมิแพ้อีกแล้ว ไม่ ไม่จำเป็นหรอก เธอวิ่งตามแมวไปดีกว่า ก่อนที่มันจะทำให้เธอถูกจับ เดี๋ยวฉันก็ดีขึ้น ตอนนี้ฉันมีมื้อกลางวันแสนอร่อยรออยู่ อ๋อ แมวมาจากไหน มันเข้ามาในตึกได้ยังไง ไม่เป็นไร เจ้าแมวน้อยขอโทษนะ แต่ฉันต้องโยนแกออกไป
P U.
ไปซะ โอ้ไม่นะ ฉันว่าเราถูกจับได้แล้ว ฉันกำลังล้ม อ๋อเราต้องรีบหนีก่อนที่ตำรวจจะฟื้น หวังว่าครั้งหน้าฉันจะโชคดีกว่านี้นะ
Uh-oh.
สวัสดี ฉันมาทำความสะอาด ปล่อยให้ฉันเข้าไปด้วย เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นฉันต้องตรวจค้นเธอก่อน บางทีเธออาจจะมีของอันตรายหรือของผิดกฎหมาย อย่าเล่นมุกนะ ฉันแค่พนักงานทำความสะอาด อยากได้คิดเคสไหม ฉันมีอันนึง ว้าวขอบคุณมาก แต่อย่านึกว่าฉันคิดว่าช็อกโกแลตสำคัญกว่างาน เปิดให้ฉันดูว่าอะไรอยู่ในถัง ในนี้มันไม่มีอะไร สวยแล้ว ฉันทำไงดี อมทำไมเธอถึงรบกวนฉันอย่างนี้ฉันทำความสะอาดทั้งตึกเพราะงั้นเลิกล้างได้แล้ว เกิดอะไรขึ้น เอาหลับไปได้แล้ว อย่างน้อยก็สะอาดขึ้น เย้ ขอบคุณ แอนดี้ ฉันเอาเพื่อนของเธอมาแล้ว ฉันเจอพวกมันทั้งสามเลย สามเหรอ แต่ฉันมีตัวเดียว ไม่จริง ฉันเจอปลาทองสามตัว ปลาเหรอ ใครเรียกปลาว่าเพื่อน ไม่ใช่ปลา แต่เพื่อนของฉันคือ เดี๋ยว เงียบก่อน ตำรวจกำลังมา ซ่อนปลาแล้ว ซ่อนเหรอ ฉันต้องทำยังไง ที่ไหนดี อ๋อรู้แล้วโถส้วมไง มันมีน้ำในนั้นก็หมายความว่าปลาจะปลอดภัยในนั้น ฉันหวังว่าเธอไม่สงสัยนะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทำไมน้ำถึงเต็มพื้นเลย ทำไมพวกเธอถึงอยู่ที่นี่ ฉันกำลังจะ เออปวดห้องน้ำน่ะ อ๋อ เราต้องรีบไปแล้วล่ะ ฉันหวังว่าเจนจะหาเพื่อนรักของฉันเจอนะ ฉันรู้สึกเหงามากเมื่อไม่มีเขา ฉันคิดถึงหมาของฉันมากเลย สวัสดี ฉันชื่อเจอรี่ และฉันมาที่นี่เพื่อซ่อมห้องขัง นี่คือกล่องอุปกรณ์ของฉัน ตรวจเลยสิ ทุกอย่างดูปกตินะ เข้าไปได้
Okay.
เออหยุดก่อน คนอื่นเธอช่วยดูเก้าอี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม มันหักแล้ว ฉันนั่งไม่ได้เลย
Uh-oh.
เก้าอี้เหรอ ใช่ มันเกิดขึ้นตลอดแหละ ฉันต้องใช้ เอ่ออะไรไม่อะไร แค่เทปเหนียวๆน่ะ เทปเหรอ ใช่ เข้าไปสิ อีกแล้วเจ้านายจ้างถูกอีกแล้ว มานี่ก่อนสิ เรามีปัญหากับหลอดไฟน่ะ ถ้าเปลี่ยนหลอดไฟให้หน่อยได้ไหม
Okay.
แน่นอน ได้สิ ตอนนี้ฉันต้องคิดว่าจะเข้าหาแอนดี้ได้ยังไง อ่ะฮะ ฉันแค่ต้องเจาะรูใหญ่ๆที่กำแพง ฉันว่าค้อนจะช่วยได้ อืม กำแพงนี่แข็งแรงกว่าคุกที่อื่นเลย แต่ไม่เป็นไร ฉันมีสว่าน อะไรกัน ดูเหมือนว่าต้องใช้พี่บ้อมซะแล้ว อ่าฮะ นี่สิได้ผลแน่นอน ทำไมนานจัง เออไม่ต้องห่วง ฉันแค่ต้องเปลี่ยนหลอดไฟน่ะ ในที่สุดแอนนี่ก็ได้เจอเพื่อนของเขาแล้ว เขาอยู่ไหน เขาเข้ามาในรูนี้ไม่ได้แน่นอน อะไรเนี่ย มันคือหนูเออ
What?
เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีหนูในกำแพงล่ะ
Uh-oh.
เออ ก่อนที่จะใส่กันไป เราต้องชิ่งแล้ว สวัสดี ฉันจับใบลายได้ มันคือตัวฟอเรสขี้ขโมย
Hey!
เราต้องเอามันเข้าคุก
Hmm.
ว้าว ทุกคนพยายามจับมันตั้งนานน่ะ
Okay.
เข้าไปสิ ห้องขังอยู่นั่น แล้วกล้วยของฉันอยู่ไหนนะ เกิดอะไรขึ้น เจน เธอเอาเพื่อนของฉันมาแล้วใช่ไหม ใช่แล้ว เขาอยู่นี่ แล้วเธอดีใจไหมล่ะที่ได้เจอเขา อะไรนะนี่มันตัวเฟอร์เรสมันแปลกมาก นั่นไม่ใช่เพื่อนของฉันสักหน่อย ฉันเริ่มจะเหนื่อยกับเรื่องนี้แล้วนะ น่าสงสารจัง
What?
แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เธอไม่ใช่ตำรวจนี่
Oh.
ฉันต้องทำงานของฉันแล้ว เอ้าแล้วอาวุธของฉันไปไหน ดูเหมือนเจ้าเฟอร์เรตนี่จะขโมยเก่งมาก อะไรกันเนี่ย เราต้องไปแล้วยกโทษให้เราด้วย หยุดนะฉันจะตามจับพวกเธอ ไม่เธอจะไม่ฉันไม่ปล่อยเธอหรอก รู้อะไรไหมฉันจะไม่อาหารเธอวันนี้ เอากล้วยไปสินี่คืออาหารที่เธอต้องกินในวันนี้และพรุ่งนี้ด้วย ให้ฉันผ่านฉันเอาอาหารมาให้นักโทษ หวังว่าไม่ได้มีสัตว์อยู่ข้างในนะ
Okay.
เราเพิ่งมีปัญหาเรื่องตัวเฟอร์เรตนะ เธอกำลังพูดถึงอะไรมันจะมีสัตว์ในนี้ได้ไงฮะ โอ้ฉันขอไก่ทอดได้ไหม ฉันกำลังหิวมากเลย
No.
แน่นอนกินให้อร่อยนะ ขอบคุณ ในที่สุดฉันก็ได้กินอาหารสักที
What?
เดี๋ยวก่อนนะแล้วขนสัตว์มาจากไหน ฉันว่าฉันรู้แล้ว แอนดี้นี่ฉันเองเจนฉันเอาเพื่อนของเธอมาให้ จริงเหรอในที่สุดฉันรอตั้งนานเนี่ย ฉันตามจับมันเป็นชั่วโมงเลยนะมันทั้งเร็วทั้งกระโดดสูงมากเลย นี่เหรอโอ้ไม่เอานะนี่มันกระต่ายที่ฉันอยากได้ก็คือเงียบก่อนเธอมาแล้ว ฉันนึกออกแล้วเป็นเธออีกแล้วและก็อีกแล้วกับสัตว์พวกนั้น อะไรสัตว์อะไรใต้ฝาไงฉันรู้นะเธอพูดถึงอะไรไม่มีสักหน่อยเช็คดูกันได้ เป็นไปไม่ได้มันต้องมีสัตว์อยู่ในนี้สิฉันเห็นขนสัตว์อยู่ที่ไก่ของฉัน เห็นไหมไม่มีอะไรเลยเธอจินตนาการไปเองจินตนาการเหรอไม่มีทางฉันจะหามันฉันรู้ว่าเธอซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ เธอกำลังทำอะไรน่ะฉันไม่เห็นอะไรเลยนะฉันก็แค่รับอาหาร เป็นกระต่ายที่ดีมากแต่มาอยู่ใต้หมวกฉันแบบนี้ หยุดนะเธอกำลังจะไปไหนน่ะ โอ้ฉันมาหาแอนดี้ ฉันเป็นภรรยาเขาเราเป็นครอบครัวและมีลูกน้อยด้วยกัน ก็แค่เด็กคิดถึงพ่อน่ะ เด็กน้อยเหรอแน่นอนเข้าไปสิแอนดี้ไม่เห็นพูดอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเลย แอนดี้ไงฉันอีกแล้วแล้วดูว่าครั้งนี้ฉันเอาอะไรมา ทำไมเธอไม่มาใกล้ๆล่ะ มันเป็นหมา เพื่อนยากของฉันในที่สุดแกก็ได้มาอยู่กับฉันฉันคิดถึงแกมากเอามันเข้ามาสิอ๋อมันตัวใหญ่เกินไปมันผ่านซี่กรงไม่ได้อ๋อจับมันไว้มันกำลังวิ่งหนีฉันชอบฮอทดอกจังเกิดอะไรขึ้น
What?
ทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นสวนสัตว์นะ นี่เจ้าหมาแกกำลังไปไหนนะ อ๋อฉันถูกโจมตีเอามันออกไปที ดูเหมือนว่านี่เป็นโอกาสที่ช่วยแอนดี้แหกคุก กุญแจอยู่นี่เอง ปล่อยฉันออกไปที แน่นอนเธอเป็นอิสระแล้ว แต่ฉันต้องหากุญแจที่ถูกต้องกันนะ ฉันรู้วิธีทำให้สัตว์สงบลงได้ แกอยากได้ฮอทดอกไหม ฉันรู้ว่าแกอยากได้ ตอนนี้ก็ไปกัน แกกำลังจะเข้าคุกเหมือนกัน อ่ะฮะ พวกเธอกำลังทำอะไรนะ ไม่มีอะไร ก็แค่ ยืนเฉยๆนะ เจ้าหมาน้อยกำลังจะได้อยู่กับเจ้าของแล้ว และจะต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน เย้ เพื่อนรักของฉัน ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกัน ส่วนฉันก็กลับบ้านได้ ไม่มีทาง เร็วๆนี้เธอเพิ่งเปลี่ยนคุกเป็นสวนสัตว์ ดังนั้นเธอต้องเข้าไปอยู่ในห้องขังด้วย ตอนนี้พวกเธอก็สร้างปัญหาให้ฉันไม่ได้อีกแล้ว นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราคาดไว้เลย แต่ไม่เป็น ว้าว บาบาร่าเธอโชคดีมากได้ป๊อปคอร์นเป็นถ้วยเลย นิกไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เขาก็ไม่ได้อารมณ์เสียนะ จูลี่ไม่มีโชคเลย เธอได้แค่เม็ดเดียวเอง จูลี่เธอเริ่มเลย ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ที่เหนียวผมของฉันอยู่ไหน นี่แหละที่ฉันต้องการ ทั้งเร็วทั้งอร่อย เจ๋ง ฉันเป็นคนถัดไป ฉันจะทำป๊อปคอร์นอย่างรวดเร็ว ว้าวนิก เธอไม่บอกฉันเลยว่าเธอเป็นพ่อครัว เตรียมจดสูตรไว้เลย เราจะเอากระทะมา แล้วก็ใส่เม็ดข้าวโพดลงไป รอแค่ไม่กี่นาที แล้วก็กินได้ ว้าวมันระเบิดสาวๆหลับแล้วอ้า ว้าว นิกนี่เป็นสูตรที่ปังระเบิดมาก ฉันมีวิธีดีๆในการทำป๊อปคอร์นแล้ว ผสมซอสพริกตาบาสโกกับโคลา แล้วก็เอาให้เพื่อนรักของเธอดื่ม นี่มันอะไรกัน โอ้รสชาติอะไรเนี่ย เออ นี่แหละที่ฉันต้องการ ขอบคุณนะนิก เผ็ดเผ็ด ว้าว ดูสิบาบาร่าและนิกได้เยลลี่ลูกตาเยอะขนาดไหน แต่จูลี่ได้แค่เดียวเอง ฮ่าขี้แพ้ นี่ถ้าเธอยังไม่สังเกต แต่จูลี่ไม่มีอารมณ์เล่นนะ เอานี่ไป อย่ามาเหยียบกับฉัน ทำไมต้องใช้กำลังด้วยล่ะ ตอนนี้ฉันจะเอาคืนบ้าง นิกเธอกำลังทำอะไรนะบีบซอสมะเขือเทศใส่ตาได้ไง อีขยะแขยง จูลี่ ถ้าเธอต้องการเธอกินตาของฉันได้นะ อะไร นี่มันตาของจริงเหรอ ใช่เอาไปสิ เอาออกไปจากทางฉันนะ แต่ว่าระวังนะ เธอกินตานิกไปแล้ว ไม่จริงนะขยะแขยง เดี๋ยวฉันช่วยเอง อืม ฉันชอบกาแฟเช้าๆจัง นี่มันอะไรน่ะ ลูกตาอ้า พวกเธอนี่ตลกจัง ตอนนี้ก็ตาฉันบ้าง อืม อร่อยจังให้ฉันกินตลอดไปยังได้เลย ว้าวน่ากินมาก ว้าวเร็วมาก ตาฉันแล้ว เปิดโหมดเทอร์โบ อร่อย ว้าวนิก นายกินได้เร็วมาก นายจะแบ่งให้สาวไหม พวกเธอหิวมาก แค่อันเดียวก็ได้ นะ ไม่นี่เป็นของฉัน นิกนายกินเยลลี่ลูกตาครั้งเดียวหมดเลยไม่ได้นะ สายเกินไปแล้ว ตอนนี้นายเห็นทุกอย่างรอบตัวฉันเลย อีฉันกินทั้งหมดไม่ไหวนะ เอามันออกไปจากฉันที แค่อันเดียวเอง ฉันทำได้ อืมนี่มันอะไรอ่ะ พวกเธอต้องสติน้อย พวกเธอทำได้ เดี๋ยวฉันเริ่มก่อน บาบาร่า นั่นมันเมล็ดพันธุ์ เธอไม่ควรกินมันนะ เธอควรปลูกมันต่างหาก คอยดูนะ บาบาร่าระวังหน่อย เธอโยนดินมาใส่พวกเรา ตอนนี้ฉันจะปลูกมัน โต
Come on!
ทำไมมันไม่งอกออกมา บาบาร่าเธอต้องรอสักนิด ให้เวลามันโตสักหน่อย เดี๋ยวฉันเริ่มก่อน ฉันต้องรีบกินเร็วๆจะได้ไม่รู้สึกถึงรสชาติ อีเหม็นเขียวสุดๆ ฉันต้องการกำจัดรสชาติของมันด่วน นี่แหละที่ฉันต้องการ ขอยืมหน่อย ฉันต้องรดน้ำต้นไม้ด้วย โตสิ แผ่นดินไหวหลบแล้ว ไม่ต้องห่วงมันก็แค่ต้นไม้ของบาบาร่ากำลังโตน่ะ ตอนนี้บาบาร่าก็มีต้นบรอกโคลีของตัวเอง ฮ่าฮ่าฮ่า
Oh no!
แย่ที่สุด ฉันเกลียดบรอกโคลี จะอ้วก บาบาร่าเธอควรไปล้างหน้าก่อนนะ ส่วนเธอก็ควรกินบรอกโคลีได้แล้ว อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บรอกโคลี แต่ฉันมีความคิดดีๆที่จะกำจัดมันแล้ว ดูสิ มนุษย์ต่างดาว จูลี่เธอรู้ใช่ไหม ถ้าคนโกหกต้องถูกลงโทษในตอนจบนะ และนี่กำลังรอลงโทษเธออยู่ อืม มันอร่อยมาก งั้นก็กินอีกสิ ไม่ น่าขยะแขยง ครั้งหน้าเธอจะได้ไม่โยนทิ้งอีกไง ว้าวเฟรนช์ฟราย ทุกคนดูมีความสุขมาก และมันอร่อยสุดๆ แต่เดี๋ยวก่อนจูลี่ไม่โชคดีเท่าไหร่ เธอได้แค่ชิ้นเล็กๆชิ้นเดียวเอง หืม มันอร่อยมาก แต่มันเล็กนิดเดียวเอง ฉันอยากกินอีก ตอนนี้ก็ตาฉัน บาบาร่าขอฉันด้วยนะ อะไร แค่อันเดียวเอง
Could you please?
แน่นอน เอาไปสิ ฮะ เธอเชื่อจริงๆเหรอ เดี๋ยวก่อนเถอะ ฉันจะเอาคืนบ้าง จูลี่กำลังจะทำซอสมะเขือเทศเผ็ดๆให้บาบาร่า ใจร้ายสุดๆ มาดูกันสิว่าเธอจะกินเผ็ดได้ขนาดไหน ใส่พริกลงไปเลย ใส่ลงไปเยอะๆ จิ้มซอสมะเขือเทศหน่อย ฉันชอบกินซอสมะเขือเทศ อ้าเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งร้อน ระวังหน่อยสิ เธอสมควรได้รับมันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า บาบาร่าเธอต้องกินน้ำด่วน แต่ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศ เขายังชั่ว ไม่เป็นไร ฉันมีซอสเหลือเฟือ นิกดูเฟรนช์ฟรายของนายก่อน หรือมันจะไม่เหลือแล้ว อะไรกัน อืมอร่อยมาก ขอบคุณนะนิก เธอกินเฟรนช์ฟรายของฉันหมดเลยอ่ะ เอานี่ไป ฮ่าฮ่าฮ่านิกอย่าอารมณ์เสียไปเลย ว้าวพริงเกิลกระป๋องใหญ่ และนิกก็โชคดีมาก ส่วนบาบาร่าได้มาเป็นพีระมิดเลย เยี่ยมมาก แต่จูลี่ได้แค่ชิ้นเดียวเอง แถมยังชิ้นเล็กสุดๆ ฉันแก้ไขมันได้ เอาล่ะนี่ดีขึ้นเยอะเลย อืม อร่อยจัง นิกแล้วนายรออะไรอยู่ล่ะ ตานายแล้ว อะไร มันเปิดไม่ออก ระวังอย่าทำฟันหักนะ ดูเหมือนว่านายจะไม่ได้กินพริงเกิลแล้ว ไม่ต้อง ฉันมีเลื่อย อย่าหั่นแล้วนะ หั่นลงไปอีก ก็จะเปิดกระป๋องได้แล้ว นิกนายคือช่างตัวจริงเลย ดูสิ นิกอ้าปากกว้างๆ และขนมก็ตกลงมาเข้าปากเลย ในที่สุด อืม อร่อย ระวังนะ นิกหลบ โอ้ ฮ่าฮ่านิกไม่เป็นอะไรหรอก ฉันจะกินมันฝรั่งทอดกรอบแสนอร่อยของฉันบ้าง ระวังหน่อยเธอยังกระป๋องไปที่ไหนนะ นั่นเจ็บนะ อืม อร่อยจัง ฉันพลาดอะไรไป นิกเธอควรจะหลบอยู่ใต้โต๊ะดีกว่า บาบาร่ากำลังทิ้งระเบิด จูลี่หลบเร็ว ฉันไม่พลาดอีกแล้ว ว้าวเธอรับมือได้ดีมาก แต่นิกไม่เลย
What?
ระวัง เรากำลังมีการก่อสร้าง บาบาร่าจับตัวของเธอไว้ดีๆอ้า ฮ่าฮ่าฮ่ามันได้ผล นี่มันเกิดอะไรขึ้น จูลี่ไม่มีโชคอีกแล้ว เธอได้แค่อันเดียวเอง
No!
ต่างจากนิกเขาได้จานสกิทเทิลส่วนบาบาร่าได้ครบทุกสิ่งเลย แค่อันเดียวเอง แถมยังเล็กด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าเงียบ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว
What?
จูลี่ฉันไม่แน่ใจว่ามันจะได้ผลนะ แต่ลองดูก็ไม่เสียหาย ว้าว มันเจ๋งมากเลย ดีขึ้นเยอะเลย ว้าว อืม อร่อยจัง เยี่ยมไปเลย ให้ฉันกินสกิทเทิลตลอดไปก็ยังได้ ว้าวเจ๋งมาก นิกตาเธอแล้ว ดูสิว่าฉันทำอะไรได้ ว้าวเธอมีแต่เรื่องให้น่าทึ่ง แต่เธอต้องไปฝึกเพิ่มอีกหน่อยนะ แต่ฉันรู้ว่าเคยมีสกิตเติลเยอะอยู่ นิกฉันว่าบาบาร่าไม่ถูกใจความคิดนี้นะ เธอไม่เห็นสักหน่อย เอามือออกไป ทั้งหมดนี่คือของฉัน ฉันจะเริ่มด้วยรสสีไหนดีนะ อันนี้ หรืออันนี้
No.
ไม่อะฉันอยากได้อันนี้ ฉันเลือกไม่ได้เลย มันยากมาก นึกออกแล้ว อะไรนะ ลอตเตอรี่ไง มันจะช่วยให้ฉันเลือกสีได้ มาเปิดกัน ออกมา นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันจะเริ่มด้วยสีเขียว อืม อร่อยจัง ฉันชอบสกิตเทิล ฉันอยากลองทุกสีเลยในครั้งเดียว อร่อยจัง ฉันสงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างใน นี่มันอะไรนะ ว้าว ว้าว มันคือลูกกวาดยักษ์สกิตเทิล ว้าว มันใหญ่มากและนั่นต้องอร่อยสุดๆ เรื่องจริง มันอร่อยมาก ว้าว แถมยังมีสไปซ์ข้างในด้วย สาวๆ เตรียมมือของพวกเธอให้พร้อม มันมีพอสำหรับทุกคนเลย ว้าวทวิกซ์มันอร่อยมาก
What? Okay.
พวกเขาเราไม่ไหวแล้วที่จะเริ่ม challenge ฉันเป็นคนแรก ระวังหน่อย ฉันมีความคิดดีๆแล้ว โอ้ย เดี๋ยวก่อน จูลี่ระวังด้วย เธอจะตัดทุกอย่างขาดนะ เสร็จแล้ว
What?
อ๋อ อืม อร่อยจัง ให้ฉันกินตลอดไปยังได้เลย จูลี่ เธอสกปรกมาก ต้องไปอาบน้ำแล้วล่ะ ฉันคือคนต่อไป ว้าว เธอจัดการที่หอกได้เร็วมาก เยี่ยม อืม อร่อยจัง แต่มีบางอย่างขาดไป
What?
นมอุ่นๆ นี่แหละที่ฉันต้องการ โอ๊ย เจ็บนะ
Uh-oh.
ว้าว นั่นมันเครื่องดื่มช็อกโกแลต เข้ากันสุดๆ ตอนนี้ก็ฉัน ว้าวเธอมีกำแพงที่ทำมาจากทวิกซ์ และฉันจะพังมันลงและสร้างอย่างอื่น เครื่องมือของฉันอยู่ไหนนูเทลล่านี่สิ่งที่ฉันต้องการ อย่างนี้เลย ฉันจะสร้างตึกสูงเสียดฟ้าจากทวิกส์ นิกเธอไม่ควรปล่อยสาวๆกับทวิกส์ของเธอนะ เอ้ยเกิดอะไรขึ้น ไม่นะ เสียใจด้วยนะนิก ไม่เป็นไร ฉันใส่หมวกอยู่ อยากรู้จังว่าอะไรใต้ฝา แย่ไม่เคยเห็นอมยิ้มที่น่าขยะแขยงขนาดนี้มาก่อนเลยอะและใหญ่มากด้วย ของฉันขนาดปกติ แต่ว่ายังไม่ดีเท่าไหร่
Come on!
สาวๆ ครั้งนี้เราโชคไม่ดีเลยอะ
What?
แต่ว่าแคนดี้โชคร้ายที่สุดนะ
Uh-oh!
จริงด้วย แต่ว่าเธอต้องกินก่อนนะ เพราะว่าเธอได้เล็กที่สุด มาลองกันหวังว่าฉันจะไม่อ้วกนะ ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้โอ้แมลงวันมีชีวิตอยู่ แย่หน้าอยากแย่งอะแมลงวันเป็นๆอยู่ในปากหยุดหัวเราะเลยนะ กินได้แล้ว นั่นแหละสิ่งที่ฉันกลัว หวังว่าแมงป่องจะไม่ต่อยฉันนะ
Cool!
แต่ว่ารสชาติสุดยอดไปเลยอะ
Uh-oh!
ดูเหมือนฉันจะลืมสิ่งที่อยู่ข้างในไปแล้ว มันคือแมงป่องตัวจริงๆ และมันต่อยจมูกฉันด้วย เจ็บจังเลยอะ เพื่อนๆยังโมโหเราฉันอีกนะ แคนดี้ กินได้แล้ว ทำไมล่ะปลาจะไม่ต่อยฉันแน่นอน แต่ยังไงมันก็น่าขยะแขยง พวกเธอพูดถูกจริงๆ อมยิ้มอร่อยมากเลยอะ
Awesome! Oh, man!
ฉันมีไอเดียแล้ว ฮอลลี่ ในขณะที่เขากินเรามาเล่นกันเถอะ ฮอลลี่อย่านอนนะตื่นสิ บอกให้ตื่นไง แคนดี้กินใกล้เสร็จแล้ว
Oh, come on!
ทำไมฉันใช้เวลานานขนาดนี้ มีวิธีกินให้เร็วขึ้น เออทำอะไรอะ ระวังด้วย แบบนี้แหละ ทีนี้ฉันก็กินได้แล้ว และกินได้เร็วด้วย อร่อยจัง สุดยอดไปเลย สาวๆ แล้วฉันยังมีอีกด้วย แล้วปลาล่ะ นึกว่าพวกเธอลืมไปแล้วอะ มันน่าขยะแขยง แล้วก็เหม็นด้วย เอ้ย อะไรกันเนี่ย มันยังมีชีวิตอยู่ เจ็บจัง ฮะ แคนดี้โดนปลาตบ ไม่ตลกเลยนะ ฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้ อ๋อ ดูเหมือนฉันจะรีบกินไปหน่อย เพราะมันน่าขยะแขยงเกินไป ฉันจะอ้วกแล้ว แต่ยังไงเธอต้องกินให้หมดนะ ฉันรู้วิธีทำให้มันจบเร็วๆ เอ้ย เรียบร้อยเนื้อขยะแขยงฉันทำได้แล้ว โอ้ยเจ็บนะ แคนดี้ระวังหน่อยสิ Oops. เอาล่ะ ครั้งนี้ฉันเปิดฝาเป็นคนแรก
Okay.
อืม ฉันชอบทวิกซ์ ยำยำ ส่วนฉันก็ชอบช็อกโกแลตเหมือนกัน แต่ทำไมเล็กจังเลยอ่ะโชคไม่ดีเลย
Awesome! Come on!
โอ้ว้าวดูสิ ฉันได้แท่งใหญ่ยักษ์
Really?
แบบนี้สิฉันเข้าใจ ช็อกโกแลตแท่งใหญ่
Oh,
แต่ซาร่าเธอได้กินก่อนนะ
Okay.
ได้เลย หวังว่าอย่างน้อยมันจะอร่อยที่สุดล่ะ แต่กินด้วยมือค่อนข้างลำบาก ดังนั้นฉันจะใช้แหนบกิน มาลองกัน ไม่เลวเลย อร่อยมาก
Oh, man!
ๆ ฉันสามารถกินได้อย่างเร็ว ตาเธอแล้วล่ะ ฉันอยากลองมานานแล้ว ไลล่าระวังด้วยสิ ไม่เลิศเลยนะ ฉันแค่อยากกินทวิสให้เร็วที่สุดนะ มันอร่อยเกินบรรยาย จนฉันอยากกินให้หมดในครั้งเดียวเลย นี่ระวังด้วยสิ ตอนนี้เรามีช็อกโกแลตไปทั่วแล้ว ช็อกโกแลตแสนอร่อย แต่ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ฉันเหนื่อยแล้ว ไม่มีทางเธอต้องกินที่เหลือให้หมดนะ ฉันจะพยายาม ฉันรู้จักวิธีกินให้เร็วที่สุดด้วยล่ะ ไม่จริงนะ ได้ผลล่ะ ฉันแค่ต้องการความช่วยเหลือ ขอฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ฮะ ไม่ต้องคิดมากนะ มันเหมาะกับเธอออกนะ ตอนนี้ก็ตาฉันกินแล้ว แต่ก่อนอื่น ฉันใช้มันแกล้งไลล่า คิดว่ามันเหมือนเขี้ยวแวมไพร์ไหม ฮะ เหมือนมากเลย แต่ทำไมเป็นสีน้ำตาลล่ะ ตอนนี้ทุกคนหัวเราะแล้ว ก็ได้เวลากิน อร่อยจัง ยังมีอะไรที่เจ๋งกว่าทวิกซ์อีกไหมเนี่ย ต้องเลียนิ้วเลยล่ะ ครั้งนี้อะไรรอเราอยู่นะ อะไร แค่นี้เหรอ ฉันไม่กินหรอกนะเมล็ดแตงโมอ่ะ ส่วนฉันได้แตงโมจริงๆ แบบเป็นชิ้นนะ ส่วนฉันได้แตงโมทั้งลูก แต่ว่าให้พอลลี่เริ่มก่อนนะ ก็ได้เพราะฉันหิวที่สุดแล้ว อร่อยจัง เป็นแตงโมที่ฉ่ำและก็หวาน ฉันจะกินมันอย่างรวดเร็ว วิเศษไปเลย เอาเม็ดไว้ที่ไหนดีอะ ไลล่าช่วยที
Oh!
อ๋อ พอลลี่ เม็ดของเธอทะลุเปลือกแตงโมไปแล้วอะ ตอนนี้ฉันก็รู้ว่าข้างในมีลูกกวาดหลากสีอยู่เยอะแยะเลย อืม เจ๋ง ลูกกวาดก็อร่อยมากๆด้วย แต่ว่ารออะไรอยู่ล่ะ กินให้หมดไปเลยทีเดียว วิเศษ มีบางอย่างบอกฉันว่าเปลือกแตงโมก็อร่อยเหมือนกัน แล้วมันก็จริงด้วย ฉันมีความสุขมาก โชคดีสุดๆเลย สาวๆฉันรู้สึกดีใจมาก เอาล่ะซาร่าได้เวลากินแตงโมแล้ว การกินเม็ดแตงโมเป็นเรื่องแปลกอะมันไม่อร่อยเลยนะ แต่ฉันรู้ว่าสามารถทำอะไรกับมันได้ ทำไมไม่ปลูกแตงโมจริงๆล่ะ คุณย่าสอนฉันเรื่องการปลูกต้นไม้เป็นอย่างดี ซาร่าระวังด้วย ตอนนี้มีดินกระเด็นไปทั่วแล้วนะ เอ้ย แอะมันเข้าปากเราด้วยอะ และทีนี้เราต้องใส่เมล็ดลงไปในหลุม แบบนี้แล้วก็กลบไว้ จากนั้นก็รดน้ำ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือรอ
Awesome!
โอ้อะไรกันเนี่ย มันโตเร็วมากเลย ไม่อยากเชื่อว่าเธอทำสำเร็จ ฉันปลูกแตงโมได้ ทีนี้ก็ได้เวลาหั่นแล้ว ย่า จะได้กินแตงโมสดๆหวานฉ่ำ และแน่นอนเนื้อมันทั้งหวานและก็ชุ่มฉ่ำมากเลย
Cool!
อร่อยจัง ฉันมีความสุขมาก ซาร่าเธอกินตลกมากเลย